สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปรี้ยวพาทุกคนมาชมเมืองมูทอล่านะคะ หลังจากที่พวกเราเดินออกกำลังกายในตอนเช้านะคะ พอสะพานเริ่มเปิดนะคะ เรือก็ผ่านไปทั้งหมดแล้วนะคะ เสียงกริ่งก็ดังขึ้นเพื่อที่จะเตือนให้ ทุกคนเตรียมพร้อมสตาร์ทรถที่จะข้ามผ่านสะพานตัวนี้ไปนะคะ ในแถบที่พวกเราอยู่นะคะ จะมีเรือ จากจังหวัดอื่นๆและจากประเทศอื่นๆนะคะ ขับผ่านเมืองของพวกเรานะคะ เมืองของพวกเราเป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ การเปิดสะพานเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้การจราจร ติดขัดเล็กน้อยนะคะ หลังจากเรือผ่านไปแล้ว พวกเราก็ สามารถเดินทางต่อไปได้ค่ะ ในเมืองของเราเป็นเมืองเล็กๆนะคะ แต่ก็จะมีพานสะพานที่เปิด อยู่หลายแห่งเลยนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ที่เลยนะคะ หลังจากที่เราเดินออกกำลังกายนะคะ เราก็มาพักทานอาหารเช้าที่นี่นะคะ เปรี้ยวเลือกแรกหมักกะค่ะ คือแซนด์วิชกุ้งนะคะ คนที่นี่จะชอบทานแรกหมักกะมากนะคะ แซนด์วิชกุ้งจะมีขนมปัง แล้วก็จะมีกุ้ง แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยหอมดอง แล้วก็ผักต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีไข่ลวกให้หนึ่งฟองค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมะนาว แล้วก็จะมีมะนาวให้ชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของชาวสวีเดนมากนะคะ จะเป็นอะไรที่เรียบง่ายแล้วก็อิ่มท้องแล้วก็ให้คุณค่าทางอาหารด้วยค่ะ และเปียวก็สั่งน้ำส้มหนึ่งแก้วนะคะ น้ำส้มคั้นนะคะ เป็นอาหารเช้าของเรา แล้วก็กาแฟหนึ่งแก้วของคุณลุงค่ะ แล้วเราก็ออก เดินทางต่อนะคะ ออกกำลังกาย เปียวก็เก็บวิวสวยๆข้างทางมาฝากเพื่อนๆนะคะ ในทุกๆเช้าช่วงวันหยุดของพวกเรานะคะ เราจะชอบออกกำลังกาย เดินออกกำลังกาย รอบๆเมือง แล้วก็ถ่ายรูปวิวสวยๆ เพื่อเก็บไว้ดูนะคะ ในทุกๆปีในช่วงหน้าร้อนของพวกเรานะคะ ก็จะเป็นความทรงจำว่าในทุกๆวันทุกๆอาทิตย์ พวกเราทำอะไรกันบ้างในแต่ละวันในแต่ละเวลา เพื่อเตือนความจำทุกๆครั้งที่ผ่านเข้ามาในแต่ละปีของเรานั่นเองนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบรูปภาพสวยๆที่เปรี้ยวนำมาฝากนะคะ เปรี้ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า ในแถบที่เราอยู่เนี่ย สภาพแวดล้อมเป็นยังไง แล้วก็ ผู้คนที่เข้ามาท่องเที่ยวในโมทาร่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่นี่นะคะ ก็จะมีมาทั้งโดยสารเรือนะคะ เรือส่วนตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็โดยสารเรือจากที่ต่างๆ แล้วก็มีรถนอนค่ะ คือ husvagn นะคะ husvagn นี่เขาก็จะมาจอดนะคะ มาจาก ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้หรือว่าจากถิ่นอื่นๆนะก็ตามนะคะ เขาจะมาจอดพักที่นี่นะคะ เขาก็จะเก็บค่า พักจอดรถ วันนะคะ เช่นหนึ่ง เอ่อ หนึ่งวันราคาก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบคราวนะคะ ครูเนอร์นั่นเองนะคะ เขาก็จะได้มีที่ซักผ้า แล้วก็จะมี น้ำใช้ แล้วก็จะมีไฟให้เราใช้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นราคาต่ออาทิตย์ต่อเดือนหรือทั้งซัมเมอร์นะคะ ซัมเมอร์ก็จะเป็นสามเดือนนั่นเองนะคะ ราคานะคะสำหรับที่จอดรถ husvagn หรือรถนอนนะคะ ก็จะประมาณนี้หรือถูกกว่านี้หรือว่าแพงกว่านี้ แล้วแต่สถานที่นะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ ติดกับแม่น้ำค่ะ แล้วก็ คือเราสามารถมองเห็นวิวทะเลราคาอาจจะแพงหน่อยหรือว่า ประมาณเท่าๆกันนะคะ เพราะว่าเมืองโมทาร่าที่เปรี้ยวอยู่เป็นเมืองที่ติดกับแม่น้ำนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมสำหรับรถนอนแล้วก็เรือนะคะ มาพักที่นี่นะคะ นี่ข้างหน้าก็จะเป็นที่สำหรับเติมน้ำมันนะคะ เผื่อใครสนใจอยากมาท่องเที่ยวทะเลสาบโมทาร่านะคะ ก็สามารถติดต่อหรือสอบถามได้นะคะ เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ต่อไปนะคะทุกคนมาชมดูนะคะว่าวิวข้างทางแล้วก็บนสะพานของโมโทล่าสวยงามแค่ไหนนะคะทุกคน แล้วคลิปต่อไปนะคะ เปียวจะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ เชิญชมวิวบนสะพานมูทาร่าได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนพอเปรี้ยวขึ้นมาบนสะพานนะคะเปรี้ยวเห็นวิวสวยๆเปรี้ยวก็ถ่ายมาให้ทุกคนได้ชมนะคะว่าเมืองมูทาล่าของเราสวยงามแค่ไหนนะคะ มีแม่น้ำทะเลสาบล้อมรอบค่ะสวยงามมากมายเลยนะคะวันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากๆแล้วก็ร้อนค่ะเปรี้ยวเดินประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเปรี้ยวก็รู้สึกว่าเริ่มร้อนและเปรี้ยวก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะไปทานอาหารเที่ยงค่ะทุกคน ในระหว่างทางที่เดินไปนะคะก็เจอ วิวสวยงามมากมายเลยนะคะก็เก็บมาฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วในคลิปหน้าเปียวจะมาเล่าถึงสะพานมูทาล่าให้ทุกคนได้รับฟังนะคะในระหว่างทางที่เดินกลับบ้านค่ะทุกคนอากาศดีมากแล้วก็ ร้อนมากแล้วก็ เปรี้ยวก็เล่นน้ำค่ะเปรี้ยวก็กระโดดน้ำเล่นเลยค่ะพอเล่นน้ำเสร็จเปรี้ยวก็กลับบ้าน ไปพักผ่อนทานข้าว นะคะแล้วก็ทานยา ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมวิดีโอของเปรี้ยวนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เปรี้ยวด้วยนะคะ ช่องมาดามกำมะลอค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจให้เปรี้ยวเสมอมาค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆท่าน บายค่ะ